สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับใจล้าใน อี พี ที่สิบนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไป เริ่มทำงานดูนะครับผมว่า วันนี้อ่ะ จะเอาเป็นอะไรดีเดี๋ยวผมดูก่อน ผมขอเลือกงานก่อนนะครับทุกคน อืม ตัดไม้ เอาเป็นงานตัดไม้ ไปวันนี้เราไปตัดไม้กันทุกคน ล็อกเข็มขัดให้เรียบร้อย ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดกลางตลาดโลกนะครับผม โอ้โหเจ็บไปนิดนึงเมื่อกี้นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับรถเป็นไรครับผม แล้วแต่คุณเนอะ แล้วแต่จะคิดเลย ว่าจะไปช่วยเขาหน่อยว่าเห็นเขานั่นตกลงเขายืนเมออยู่ เหมือนเขาจะฆ่าตัวตายแล้วมั้งดูแล้ว โหเกือบ ถ้าผมขับมาเร็วเมื่อกี้อะผมชนแน่ ดูละ ขับรถได้ดีไม่ต้อง เวลา โอ้โหสวยงามพระรามแปดนะครับในการขับรถของผม ผมจะลองฟาร์มไปเรื่อยๆดูนะ โอ้โหโอ้โหรถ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 ผม โอ้โห ขับรถดีๆขับรถดีๆไม่ใช่ผม นั่นไงทุกคน ขับรถดีๆไม่ใช่ผม วันนี้รู้สึกเม่อๆนิดนึงนะ จิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว ไม่รู้เป็นอะไร ดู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 โอ้โหทำไมวันนี้ผมขับรถแบบนี้นะ แล้วทำไมเลือดผมเหลือแค่แปดสิบแล้วเนี่ยโอ้ยเจ็บเลย เดี๋ยวก่อนกลับแวะโรงพยาบาลก่อน อืม อี โอ้โหเหม่อเกิน โอ้ เกิดอาการมึนเมาเล็กน้อย เออเดี๋ยวผมมาดูก่อนมาดูก่อน ถ้าสมมุติว่าผมดื่มดื่มไอ้ไอ้นี้ไป เออ อ่านิดนึง เกิดอาการเป็นยังไงบ้างในการขับรถของผม ตอนแรกก็แบบสนุกสนานร่าเริงอยู่แล้วตอนนี้หนักกว่าเดิมอีก อ๋อหอ อาการอาการมึนงง โอ้โหจะไปทำงานตัดไม้ไหวปะเนี่ย เออ โอ้โห เยี่ยมเลย ยิ่งไม่มีคนด้วยตอนนี้ ลงจากรถได้ไหมเนี่ยเอา อืม ล็อกรถก่อน เปิดเปิดใช้ก่อนนะทุกคนนะ นี่นะผม ต้องเปิดใช้ ขวานตัดอุปกรณ์ตัดไม้นะทุกคน เชียบ ไปแบบมึนงง ทำงาน มันก็อืม เฉมเฉมดีนะทุกคน เฉมดีโอ้โหดูสภาพ ไม่รู้จะสั่ง จะสั่งตอนไหนนะทุกคน แต่มันเป็นสิ่งไม่ดีนะแบบขับรถแล้วแบบขับรถแล้วแบบอืมดื่มเบียร์ไปด้วยมันก็ไม่ดีนะผม อย่าใช้ก็เบียร์ดิใช้คำว่าแอลกอฮอล์ ทำงานไปเรื่อยๆทุกคน โอ้ จะรอดไหมเนี่ยลองดูเปิดประสบการณ์ใหม่ เปิดประสบการณ์ใหม่ดู โอ้โห ไหวไหมไหวไหม เฮ้ยดีแล้วดีแล้วดีแล้ว เยี่ยมเลย ไปต่อไปต่อ ไม่น่ากินเลยเอาจริง แต่เห็นเขาบอกว่ามันคุ้มนะทุกคนนะ เกียด ตามไปเรื่อยๆ ไก่กบอาติบเดียวนะครับทุกคน เขาบอกว่ายางยางรถเนี่ยรู้สึกว่า เอาไปพูนแล้วได้ยางรถนะเฮ้ยกระดาษน้ำตาลด้วย เฮ้ยครบแล้วครบแล้วครบแล้วผมไปโพลกันผมไปโพลกัน จุดโพลอยู่ใกล้ๆนะทุกคนนะอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะเมื่อกี้ทางที่ผมผ่านมา ดาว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  ดาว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  ได้มาแล้วหนึ่งชิ้นแต่ยางรถยี่สิบห้าไง ทำแล้วรู้สึกว่าคุ้มดีนะ วันนี้มีใครอยู่บ้างก็ไม่รู้ พรุ่งนี้เดี๋ยวลูโจ้ก็มาแล้วลูโจ้ ลูโจ้ก็จะมาศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับทุกตน ต้องไปโรงพยาบาลก่อนนะไม่งั้นรู้สึกไม่ไหวอะ ทั้งข้าวทั้งอาทั้งน้ำโอ้โห เกิดอาการล่อแร่นะครับ แป๊บเดียวนะรู้สึกไหมไม้จะน้อยเกินไปนะได้แค่สิบเองเดี๋ยวไปทำต่อไปทำต่อ เอาให้ครบยี่สิบห้านะผมว่ามาทีนึงก็คุ้มอยู่นะ แนะนำเลยแนะนำเลยถ้าใครแบบอยากจะแบบเอ่ออยาก อยากหัดแบบหาของฟาร์มของอะไรนะผมว่าแนะนำนะตัดไม้นี่ผมว่าถือว่าเร็วอยู่นะ สร้างเนื้อสร้างตัวได้อยู่ อ๋อโนมีแพนด้าขายออกไปแล้วจำนวนสิบแปดบาทเดี๋ยว โคตรคุ้มเลย เอ๊ะ สวัสดีพี่ชาย เอ๊ะพี่ NOKI หรือเปล่า
เฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยพี่ผมลิขิตแล้วใจลาครับผม
เอ้าแล้ว
ใช่ใช่พี่ใจลาใจลาใจลา
อ่าเดี๋ยวนะ
เฮ้ยวันนี้วันนี้วันนี้ดวงเราสมพงษ์พี่
ว่าให้อยู่นะแต่ทำไมรถสวยจัง
<laughs> ผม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 ไปผมไปถอย
สวยจังเดี๋ยว
โอ ซี มาพี่
เอ้ยใช่เปล่าใช่เปล่าคันนี้คันนี้ได้อ่ะ
ใช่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  ผมไป
คันนี้อย่างเฟี้ยวอ่ะ
ผมไปถอยมาผมไปถอย
เท่าไหร่เนี่ยนะคันนี้แรงเท่าไหร่แรงเท่าไหร่เนาะ
อ่าขึ้นเร็วสุดอยู่ที่สองร้อยสิบเจ็ดพี่
โอ้ได้อยู่นะ
ใช่ใช่ผมอ่ามันอยู่ในโซนอันที่สองอะพี่อ่ามันทั้งหมดเก้าหมื่นหกพันนะถ้าผมจำไม่ผิด
ได้เลยได้เลยอ่ะ สวยสวยเลยอ่ะ
ใช่ใช่พี่
แถวแรงด้วยแจ๋วแจ๋วเลย
ใช่ใช่พี่แต่ว่า
เดี๋ยวเลยน้องชายแล้วนี่ไปไงมาไปไงมาไงเนี่ยมาฟาร์มคนเดียวที่เนี่ย
อืมผมว่าจะมาทำอ่างานตัดไม้สักงานนะพี่แล้วเดี๋ยวก็จะตอมอเลยอะ
อืม
ผมว่าจะ
แต่ว่ามาหางานเปื่อยๆใช่ไหม
ใช่ ใช่หางานเปื่อยๆไปเรื่อยๆพี่วันละงานวันละงาน
โอ
แล้วก็พ้อ
นี่ผมลิขิตเลยเนี่ยโอ
ใช่ใช่ผมว่าแล้วโอ้ทรงผมพี่ชายผมเนี่ยเอ้ยโคตรเฟี้ยวเลย
้ย มาพอดี
ผมจำได้เลยว่าพี่ผมคนนี้
<laughs> พี่อะจำไม่น้องไม่ได้เพราะว่า พี่ว่าน้องเปลี่ยนไปเยอะ
ผมชอบเปลี่ยนเปลี่ยนทรงผมเลยพี่แล้วก็เปลี่ยนเสื้อกางเกง
เนี่ย อืมนั่นแหละพี่จำไม่ค่อยได้หรอก
แต่ผมจำพี่ได้เลย
ใช่เพราะว่าต้องมาทักพี่เพราะบางทีพี่จำไม่ได้พี่เบอร์เบอร์
ใช่ผมจำทั้ง
บางทีพี่ก็
ผมจำทั้งรถพี่อ่าสการสไตล์แต่งตัวแล้วก็ทรงผมพี่ได้ครับพี่
<laughs> พี่ไว้เนี้ยแหละเนี่ยฟิวเนี่ยพี่แต่งตัวแนวเนี้ยแหละ
<laughs> ใช่แล้วเมื่อวานเมื่อเมื่อวานตอนที่พี่ไปเลี้ยง
ฮาบอยฮาบอย
ตอนที่พี่ไปเลี้ยงไอ้น้องโพนี่พี่ได้เท่าไหร่ครับเมื่อวาน
โอนี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เรียนนอนเรียนนอน
เลี้ยงน้องได้เท่าไหร่นะมันจะได้กำไรอยู่เท่าไหร่หกพันไหม
มันอยู่ประมาณหกพันถึงแปดพันมั้งพี่ผมว่า
พัน ใช่ใช่ใช่
โอเคพี่
พี่ก็เลี้ยงแล้วนะพี่ก็เลี้ยงเต็มมาเนี่ยพี่ก็เลยเดิน
ใช่โอ้โหพี่พี่เลี้ยงหมดเลยอะต้องใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงเลยนะ
มาเดินเล่น ไปเปื่อย
ไปเปื่อยจริงพี่มันต้องแบบใช้เวลาสุดๆเลย
ๆอืมสองชั่วโมงอ่ะ
ใช่ใช่โอ้วันนี้
ใช้เวลาอยู่ระดับหนึ่งแต่มันมัน
ถ้าผมมีเวลาเยอะๆนี่ผมจะไปผมจะไปแบบรอบเมืองกับพี่เลยนะเนี่ยวันนี้แหละแต่แต่ว่าผมมีเวลาไม่เยอะอะดีวันนี้
มันเปื่อยไง มันได้เปื่อย โอ้พี่ก็ไม่รู้ว่าใจร้ามาไงไม่โทรมาหาพี่บางทีก็ทักมาหาพี่ก็ได้ message อะบางทีพี่ไม่รู้ไง
ใช่ใช่ ผมผมว่าเดี๋ยวจะทำให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะโทรหาดู
พี่เดินเฟอไปเรื่อย
ใช่ใช่โอเคพี่นั้นเดี๋ยวผมทำงานก่อนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยเจอกันครับพี่ชายครับสวัสดีครับผม
อืม โอเคครับ โอเคครับเจอกันครับน้องชาย
ครับพี่ชาย
ครับผมครับ มีอะไรก็ทักมาหาพี่ได้เสมอ
ได้ครับพี่ โอ้โหดวง ที่จริงผมก็กะจะโทรหาพี่แกนะแต่ว่า <laughs> คือแบบมันมีแบบบาง โอกาสไงเมื่อกี้แบบผมกะว่าจะทำให้เสร็จก่อนวันนี้ผมแบบรีบเดี๋ยวจะตอมอแล้วไม่นานแล้ว รีบทำให้ มาทำงานก่อน วันนี้มันจะมาทำงานตัดไม้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันแบบวันน่าจะเป็นแบบวัน วันเสาร์อาทิตย์ดีกว่าเดี๋ยวจะได้ชวนพี่อ่ะ ต้องให้ครบห้าสิบนะแต่ว่าห้าสิบมันก็อาจจะไม่ได้ครบนะเพราะมันต้องได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าอ่าล้อยางนะครับผม ยางรถยนต์ ผมไม่มีใครเห็นแล้วมั้งเมื่อกี้ที่ผมกินเข้าไป ผมดื่มไปนิดนึง ทำงานต่อ เมื่อกี้ได้แค่สิบเองนะน้อยมากเลย สิบห่วงยาง แสดงว่าได้แค่แค่นิดเดียวแน่นอนเลยเพราะว่าทำอย่างละสิบสิบ นะผมว่าประมาณนั้นแหละ แต่ถ้าได้ไปทีนึงไปทีผมว่าก็คุ้มอยู่นะ แวะทำไปหลายๆหลายๆงานนะผมว่าหลายๆงานทำไปแถวนี้ก็รอบเมืองถ้า มาแถวนี้ส่วนมากเวลาผมมานะผมจะตัดไม้เสร็จแล้วก็ผมจะไปเก็บสตรอเบอรี่กับอ่าสับปะรดนะครับทุกคน ถ้าจะไปดูเหรียญไม่ได้นะครับดูเหรียญอยู่ไกลเกินนะครับ ดู ทุเรียนอยู่ไกลเกินนะครับทุกคน อืม ผมว่าชัวร์เลยทุกคน จะได้อยู่ยี่สิบแล้วเดี๋ยวผมต้องไปหามาอีกยี่สิบห้าถึงจะได้ครบ ประมาณห้าสิบ ห้าสิบแล้วก็ยี่สิบห้าหนึ่งครั้งนะ ไม่แน่ใจนะผมว่าประมาณนั้นแหละถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ เพราะว่าสูญเสียไปทีละห้าไง ใช้ไม้ห้าต่อหนึ่งร้อยยาง ต่อหนึ่งยางรถยนต์ ได้อยู่นะทุกคนนะผมว่าไม่เกลือไม่เกลือ ใครมาก็ถือว่าคุ้มแหละ น่าจะต้องไปฟาร์มเพิ่มอีกยี่สิบห้านะ เพราะว่าอีกห้าชิ้นเนี่ย เห็นไหมผมทายถูกเลยไหม ทุกอย่างอยู่ที่เกิดขึ้นกับจากการคำนวณนะครับผม นั่นไงได้ยี่สิบขาดอีกเห็นไหมขาดอีกห้า ผมทายถูกเลยไหมทุกคน บอกแล้วไม่เกลือ แต่ผมต้องไปดูว่าเท่าไหร่ ยาวๆไป เฮ้ยไวนะสิบสี่แล้ว พอผมพูดวันนี้เสร็จเดี๋ยวผมไปตลาดกลางให้ทุกคนดูเลยนะว่า หนึ่งงานนะหนึ่งงานที่ผมไปในวันนี้นะครับเป็นงานตัดไม้นะ เดี๋ยวจะให้ลองเรียงไทม์ไลน์กันเอาเองนะว่าเราจะไปตรงไหนอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะมาเรียงไทม์ไลน์นะครับตอนนี้ผมเอา ผมเอาอย่างละแบบอย่างละงานไปก่อนนะรีวิวไปอย่างละงานนะทุกคนนะ เอาไปทีละงานก่อน โอเคอีกอันนึง โอเคผมว่าอันนี้เสร็จก็น่าจะได้แล้ว โอเค เชียบ ไปแล้วตุ้นต้น เมื่อกี้ผมบอกพี่แกแล้ว โอเค โอเคน่าจะครบพอดีนะครับยี่สิบห้า ก็ประมาณร้อย ยี่สิบห้าชิ้นนะครับของไม้นะครับ แล้วจะได้ยางรถยนต์มายี่สิบห้านะครับผมเป็นยี่สิบห้าพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะคำนวณดูนะว่าพอผมไปถึงที่ตลาดกลางนะครับว่า ต่อหนึ่งชิ้นนะครับต่อยางรถหนึ่งล้อนะครับจะได้เท่าไหร่นะทุกคนนะ จะคุ้มหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าคุ้มนะสำหรับผมนะเพราะว่าอย่างอื่นคือแค่ยี่สิบเองแต่ยางรถยี่สิบห้านะครับ โอเคครบทุกคนไป เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พี่ NOKI ไปตลาดกลางเลย โอเค อืม อย่าไปสนใจเรื่องน้ำนงน้ำมันอะไรพวกนี้นะครับผม เดี๋ยวลองดูกันว่า งานนี้ได้ดีหรือเปล่าเหมือนที่เขาบอกกันว่าได้ดีนะครับ พยายามขับรถให้อยู่ในเลนขวานะทุกคน รถผมเริ่มจะไม่ค่อยนั่น ใช่ไหมดูดิผมคุมไม่ค่อยอยู่อ่ะ วันนี้อ่ะ เฮ้ยอย่าตกเขานะ เกิดอาการหรือว่ามันยังมองค้างอยู่จากเมื่อกี้อ่ะ ผมแฮงแน่เลยอ่ะ เกิดอาการแฮงแฮงแน่เลย แล้วไปตรงนี้นะโคตรไกลนะผมว่าสำหรับผมผมมองว่าไกลนะ แต่สำหรับ สำหรับเส้นทางที่เขาให้มาก็คิดว่าใกล้ที่สุดแล้วแหละ ไม่หรอกมันขับลำบากด้วยแหละผมว่า โอเค ถ้ามีรถสวนมานี่คือแบบเจ็บเลยอะ ไปเรื่อยๆจังหวะนี้เหยียบได้เลยทุกคน นี่ลอยไปเลย โอ้โหรถรถผม โอ้โห อย่าหาดงหาขับแบบผมนะทุกคน ผมชอบความเร็วไง เพราะบางคนก็ไม่เชื่อจริงนะว่าขึ้นไปสองร้อยอ่ะ รถผมอาการน่าจะรั่วแล้ว โอเค ไปตลาดก่อน เดี๋ยวค่อยค่อยกลับมา โอเค ยาวไป ไปอีกนิดนึง อย่านะ อย่าชนนะ โอเค เราถึงที่โพกันแล้วนะทุกคน เออ ที่ขายนะครับ ที่ตลาดกลางนะ ผมขออนุญาตขอ พูดผิดนะครับเมื่อกี้ ไป ต่อกัน ล้อยางนะ สี่สิบ ตกอยู่ประมาณ หนึ่งพัน นะ อุ้ย คุ้มนะทุกคน แป๊บเดียวเอง ผมไปแป๊บเดียวได้พันหนึ่งอ่ะ คิดดูดิ ผมไปแป๊บเดียวพันหนึ่งอ่ะ ผมว่าคุ้มนะ จริง เหมือนที่เขาบอกเลยอ่ะ ว่าคุ้มอ่ะ หนึ่งพันอ่ะ แต่ก็ใช้เวลาอยู่นิดนึง โอ้โห อะไรอ่ะ รถเขาแรง รถเราไม่แรงไปก่อนดีกว่า เมื่อวานผมเก็บรถไม่ได้นะ ไม่รู้เป็นไร อืม พี่ NOKI เห็นรถแล้ว ตกใจอ่ะเมื่อกี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากการคำนวณ โอเค แต่ผมเอาไปเดี๋ยวผมผมว่า โอเค ถือว่าได้อยู่นะครับผม ยี่สิบห้า ชิ้นเท่ากับ หนึ่งพัน บาทนะครับทุกคนนะ อ่านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ที่สิบเอ็ด นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บ